ส่วนที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะเขาได้จัดพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและก็วันที่ระลึกมหาจักรีบรมวงศ์โดยมีนายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและก็วันที่ระลึกมหาจักรีบรมวงศ์น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านและและพระมหากษัตริย์ราช พระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ที่มีต่อชาติไทยและก็ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าค่ะมีคณะตุลาการอัยการทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกวุฒิสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจเหล่ากาชาดจังหวัดชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดภาคเอกชนและก็กลุ่มพลังมวลชนพสกนิกรชาวจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมใจกันทำพิธีถวายราชสักการะและถวายราชสดุดีเพื่อเทิดทูนพระบรมราชจักรีวงศ์ให้สถิตมั่นในดวงใจของชาวไทยทั้งชาติเพิ่นจัดขึ้นที่หอประชุมจังหวัดอำนาจเจริญสวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาอำเภอเมืองอำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ